สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า ครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหา ป้าณีครับผมเนาะเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผม เลขสูตรหกตัวของป้าณีครับผมเนาะ งวดที่แล้วกับเขาศูนย์หกครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะ จะมาเน้นย้ำเลขป้าณีเป็นโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเพราะว่าวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับผมเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมโทรหาป้าณีเลยครับ โทรหาป้าณีเลย รับสายไหมเนาะ จะรับสายไหมครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมป้าณีครับ
จ้าลูก
ที่ยังอยู่ครับผมป้าครับผม
บ่ได้เฮ็ดหยังลูกแหละ
อ๋อครับผมอยู่บ้านหนาวปะครับผมอยู่บ้านครับผมอยู่บ้านหนาวปะครับผม
บ่ลูกเมื่อคืนฝนยังตกเลยทั้งฝนตกบ่
บ่ครับผมป้าครับบ่ตกครับผม
ยังฝนอยู่ลูก
อ๋อครับผมอยู่บ้านหนาวเหรอครับผมอยู่บ้านครับผม
อืม
ครับผมป้า
คิดว่าจะหมดเลยยังตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่
<laughs> เออเดือนนี้เดือนตุลาเนาะป้าเนาะจะเข้าพฤศจิกาแล้วครับผม
จ้าเร็วเนาะปีใหม่จะปีใหม่ล่ะ
ครับผม อืม
แกไปอีกปีนึงแล้วลูก
แล้ว <laughs> แม่นเลยครับผม ครับผมป้าป้าครับ มื้อนี้ครับผม
จ้า
มื้อนี้จะมาย้ำโค้งสุดท้ายของป้าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมป้าครับ
โค้งสุดท้ายป้ากับให้เน้นศูนย์นั่นแหละลูก
เน้นศูนย์ที่ป้า
มักศูนย์แห้ง
มักศูนย์แห้ง
คนก็ให้มาหลายอาจารย์เหมือนกันเลยแต่แต่ มันตรงกันอยู่สี่หาอาจารย์ดังๆคือศูนย์สาม
ศูนย์สามที่ป้า
จ้ะ เบิ่งน้ำเน็ตหาหาอาจารย์ทุกอาจารย์ก็มีแต่อาจารย์ดีๆอยู่ที่
อ๋อครับผม
ศูนย์สามตัวเดียวแต่ ข้างล่าง เขาฟันเม็ดเดียวคือหาสาม
บนศูนย์สาม ที่ป้า
จ้ะข้างบน แต่ข้างล่างน่ะเขาฟันงวดที่แล้วหนึ่งหาตัวเดียวไหมล่ะแต่งวดนี้เขาฟันสามหา
ฟันสามหาที่ครับผม
งวดที่แล้วเขาฟันหนึ่งหาตัวเดียวงวดนี้เขาฟันสามหาตัวเดียว
อ๋อครับผม
แต่ว่าคันออกสามหาสีแดงแล้วก็ได้หลายอยู่ด้วยเนาะคือว่าเราติดตาม
แม่น แม่นครับผมแม่ที่บัลลังก์
เมื่อคืนเมื่อคืนไหมล่ะป้าฝันว่าสีแดงมากอดป้าบ่เคยฝันแบบนี้เพราะเธอ
ครับผม
บ่ได้คิดหยังไปถึงเจแดงเลยจังไดจังฝันเห็นเราว่า เจแดงมากอดปะนี่ปะนี่ก็เลยถามอายุปะนี่ปะนี่ก็เลยว่าปะนี่แกก็เจแดงอยู่วางสิ
ครับผม
ก็ ด้วยว่าประเดะเจ๊แดงป้านีซื้อมะขามหวานไว้นู่นกระสอบหลายกระสอบอยู่ป้าแดงเจ๊แดงยกเอาเลยนะเอากระสอบไหนก็ได้แกก็เอาไปกระสอบนึงไม่ล่ะแกก็สิถูกหวยค่ะได้งวดเนี่ย
อืมครับผมแม่ซื้อสามหาหลายครับ
ถ้าพันปันเกี่ยวไผ่มันสิถูกหวยไหมล่ะปานี่โดนๆปานี่ยังไม่ฝันเป็นคนบางเทื่อกะสิออกบันสิออกอายุเขาหรือสิออกเบอร์โทรศัพท์เขาจริงๆนะ
อืมครับผมป้าครับ
เพิ่นมึกกอดปานี่อ่ะผู้หญิงกับผู้หญิงกอดกันสิเป็นอีหยัง
ซีซีบ่ป้า
เพิ่นกอดเพิ่นก็ถามว่าปานี่อายุเท่าไหร่ปานี่ว่าปานี่แกก็เจ๊แดงอยู่ว่าจังซี่น่ะ
<laughs> อืมครับผม
ไม่ได้ว่าเจ๊แดงจะกักระบ่พุ่นอันมะขามหวานปานี่ซื้อไว้หลายอยู่กระสอบปุ๋ยเทินกันอยู่หลายกระสอบแบบไปแยงลงเอาเลยอยู่กับกระสอบใดก็ยกเอาอะเขาก็เอาไปกระสอบนึงนี่ล่ะ
ครับผมป้า แต่ว่า
แล้วก็สิได้แล้วก็สิถืองวดนี้เจ๊แดงก็สิถือคักแบบนี้คือ
ครับเพราะแม่ซื้อสามหากับหกสองหลายครับผมสองตัวนี้
อืม
ครับ แล้วป้างวันนี้มัก
เป็นเลข
แล้วป้าครับผมงวดนี้ป้ามักตัวอะไรอะไรกับหมู่ครับผมป้างวดนี้
ป้าให้ป้ามากป้ามักศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดที่ให้ไปนั่นน่ะบ่บ่บ่นอกใจตัวอื่นเลยเพราะว่าปานนี้บ่เคยเปลี่ยนหวยแล้วก็บ่เคย
อ๋อ
แต่ว่าพวกอย่างอื่นคือล่อมือออกหรือป้าที่ น่าไปบอกเขา
อืม
พวกสายทหารที่นี่เขาบ่ค่อยปล่อยเดี๋ยวเขาติดต้องไปใกล้ใกล้ๆบ้านคุณปานนี้สิกดก็ไปเบิ่งนะ
ป้า ครับผมป้าครับ
อืมเพิ่นก็บ่ใครบอกแล้วแต่นี่คันบอกมามันสิออกมาปลอมนี่เป็นไหมล่ะ
ครับผมป้าครับผมป้า
เนาะมีสิมาปลอมหลายตัวหันเนาะว่าของปานนี้เขาหลายเพิ่นก็เลย มันไม่ของปานนี้ดอกว่าของหมู่เพิ่นนั่นล่ะของสายทหารนั่นล่ะแต่มันเข้ารู้คนก็ออกมาปลอมหลายจังซี่มันก็เลย
ครับผม งวดที่แล้ว
ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกมาหลายใจ
งวดที่แล้วหนึ่งเนาะป้าเนาะครับผมเนาะสายทหารครับผมหนึ่งมาหนึ่งครับผม
ค่ะ หนึ่งล่างหนึ่งบนไม่เนาะลุงเนาะ
ครับผมป้าครับ
แต่ว่าคัน
ป้า
บรรดาคันว่าให้วิ่งกันมักก็มักศูนย์นี่ล่ะคันคุณประหัสมักเก่าที่ปานนี้ตรงไหนน่ะมีนั่นแหละที่ว่าถ้ามักเก่ามักศูนย์ก็ให้เล่นเอาแค่นั้นแหละ
อืมครับผม
มันมีประตูวันนี้มันออกมันออกทุกงวดเลยล่ะ
ครับผมป้า
แต่มันใจศูนย์อยู่ว่าสิอยู่ล่างหรืออยู่บน
มั่นใจศูนย์ที่ป้า
ใช่ลูก
เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งผ้าเพราะว่าต้นปีมาเก่ากับศูนย์เนาะป้าเนาะ แล้วก็ปลายปีก็มาอีกแล้วครับผมเก้ากับศูนย์
ใช่ เพราะว่าเก้ากับศูนย์ก็สิมาอีกละงวดนี้
ครับผม
แต่ว่าเลขหกตัวปนี้เก้ากับศูนย์มันก็อยู่หลักบนเนาะมันอาจจะเป็นอยู่หลักสิบเนาะลูกเนาะแต่มันเก่ามากกับหลักสิบเห็นว่าผิดปนี้ส่งไปให้ว่ามีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหกมันออกไปก็
เริ่มมาแล้วครับ ครับผม ครับผมป้า
คันตัดออกก็ได้เนาะเก้าหกมันออกแล้วก็ตัดออกก็ได้จริงๆนะแต่ว่าหวยมันก็มักออกตัวเก่าอยู่แล้วนะลูกเนาะ
แม่นครับผม
อืมแต่ฮัดเล่นคันว่ามักเก่าก็เล่นเอาแค่เก่าคันมักศูนย์ก็เล่นเอาแค่ศูนย์อ่ะตัวละหมื่นสองหมื่นก็ได้เงินละมั้ง
ครับผมผมว่าวิ่งกับป้าวันนี้ครับผมวิ่งเอาดีกว่า
เหรอ
นะครับผมจับคู่บ่ค่อยเข้าครับผมป้าครับผม
อ๋อ ถ้าวิ่งก็ล่อล่อ ว่ามันสิเข้ากันหลายเจ้าบ่จังซี่นะบ่เนาะ
ครับผมแม่นอยู่ครับ
ว่ามันสิมาแบบใดมันสิเข้าหลายเจ้าบ่เลขลูกสาวปานี่ที่ว่าสองตัวมาตัวหนึ่งกับมาหนึ่งกับศูนย์มาตรงกันกับปานี่เลยเห็นบ่
ครับผมป้าครับ
งวดนั้นมันก็มาตรงกันกับปานี่หกหกมันก็ออกหกเก้า
ครับผมแม่นครับ
แต่งวดนี้หนึ่งกับศูนย์มาตรงกันศูนย์นะลูก
อ๋อครับผม
แต่คนให้ศูนย์มาหลายแห่งเลยลูก
แม่นครับผมครับแห่งสุดมันหลายครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมันดังเนี่ยป้าสามหาดังแห้งๆเดี๋ยวนี้
สามหาดังดังอยู่ลูก
ครับผมดังแห้งครับผมเดี๋ยวนี้
สามหากับสามหนึ่งมันดังติ้มบวันสวรรคตเนาะลูกเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
อืมแต่มันก็สิออกในระหว่างนี้ล่ะแต่คนนั่นน่ะให้สามสามลางหลายนะ
ครับผมแม่นป้าครับ แต่ว่ามือแต่ว่ามือก่อนนี่ป้าน้องคำแพงมาจับอันลูกบอลให้แม่สามเจ็ดเจ็ดสามครับผม
แต่ป่า เหรอน้อง
ลูกกันลูกปิงปองนะครับผมอยู่ที่วัดพระผู้จันหอมครับผมวัดป่าผู้จันหอม
อ๋อเพื่อกันไปบ่เอาน้องก็แฟนไปนำบ่ลูก
ครับผมครับ
อืม
ไปทำบุญครับผมป้าครับ
นั่นล่ะจะได้โชคไงที่ลูกสาวหลาจับใหม่
<laughs> เพิ่นได้มาสี่ตัวป้าสามเจ็ดเจ็ดสามแม่สุดท้ายก็สามก็ ก็ซ้ำสามเจ็ดเจ็ดสาม
อืม จ้ะ
อืม ครับผมของป้างวดนี้ให้มาหกตัวด้วยป้าเนาะเลขหกตัวมีเก้าศูนย์หกเจ็ดแล้วก็สามสี่เนาะป้าครับผมเนาะ
บ่มีเจ็ดศูนย์มีเก้าเจ็ด
บ่แม่นปุ๊บบ่แม่นป้าอะไรที่ว่าหกตัวไหมครับผมเลขหกตัวไหม
อ๋อใช่ใช่ลูกแล้วเลขหกตัวมันมาตรงกับอันนี้ที่ป้า
มี มี มีเก้าศูนย์ครับผม
ส่งให้บรรทัดมันตรงกันก็เลยมีอยู่สี่ห้าตัวคนได้ล่ะ
ครับผมมีเก้าศูนย์หกเจ็ดแล้วก็สามสี่
ที่ป้าตีตารางไปให้นั่นล่ะ
ครับผมเห็นอยู่ครับผม
งวดงวดก่อนเห็นว่ามันเข้าทั้งล่างทั้งบน
ครับผมเห็นอยู่ครับผมป้า
เออนั่นแหละแล้วมันเลือกเอาแค่ว่ามันตรงกันกับปานี่เนี่ยมันมีสามศูนย์ปานี่ถึงมาสามศูนย์เอง
อืม อืมครับผมป้า
แต่ให้วงกลมก็คือวงกลมสามศูนย์
ครับผม สามศูนย์
แต่ก็สิบ่เปลี่ยนไหมล่ะแต่งวดนี้มันเข้า
ครับผมป้า
งวดนี้มันซื้อซื้อไปมันบ่เข้าแต่งวดหน้าต้องตามเพราะว่าหวยปานี่มันสิเป็นงวดเดียว
ครับผม ผมว่าเขาแท้ว่างวันนี้ครับผม
กับหวยพหัสอีกหวยพหัสก็สิเป็นงวดเดียว
<laughs> ครับผม
เขาก็ทิ้งทิ้งทิ้งจังซี่ก็เลยบ่ถือจ้าเสือจังซี่
แมนครับผมมาถือกระเทียครับผม
อืมหวยมันสิออกย้อนหลังหกศูนย์งวดที่แล้วก็ซื้อศูนย์หางวดนั้นก็ซื้อบ่ออกมาออกงวดนี้จังซี่
ครับผมแมนครับเพราะว่าส่วนมากครับผม
เล่นงวดเดียวอีหลีเลยลูก
ออกย้อนหลังหลายงวดแล้วครับผมเพราะเราผมซื้อ
แต่ป้าเนี่ย เจ๊นั่นเราสิถือหวยคักเด้อปะนี่ฝันแบบนี้
เจ๊แดงนี่ครับผมแม่ ป้าครับอ๋อ
ใช่ลูกเราต้องเราต้องได้คักเลยเงินงวดเนี่ยคันแม่นคันแม่นเราเพราะว่าเราเฮ็ดแตะบุญนะ
ครับผม
เจ๊เราเฮ็ดแต่คนบุญ แล้วคน
อืม
ไปถอดกฐินมาหันบนนี้เลยกุศลมันก็ติดมาหาเราตัว
ครับผมครับ แล้วป้าครับผมป้าว่าศูนย์มาแถมบนนี้ครับผม
กุศลผลบุญ ฮะ
ป้าว่าศูนย์มาแถมสิครับผมวันนี้บนล่างสิครับผม
ป้ามั่นใจนะลูกแต่คนอื่นป้าบ่ฮู้ป้าบ่เกี่ยวกับหวยดับผู้ใดเด้หวยดับปูห้าเจ็ดแปดเห็นบ่ศูนย์หกปานนี้บ่ได้เลยอ่ะ เราดับปานนี้กายมองเห็นอยู่แต่ปานนี้บ่ใส่ไปเพราะว่าเพิ่นว่าดับปานนี้ก็ว่าจริงๆเราดับแม่นได้
ครับผมแมนครับผม
แต่งวดมันหันมันหลุดของเราอ่ะ
อ๋อ
ได้บ่บ่ได้ใส่ใจเลยได้ใส่ไปแค่ ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ครับผม ป้าให้มาสามศูนย์สามเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นาะป้าเนาะสี่คู่ครับผม
มีแค่นั้นน่ะล่ะแต่มันเล่นกับที่เล่นแค่นั้นแหละเพราะว่ามักมักคันมักศูนย์ก็คือสิมักศูนย์เจ็ดกับศูนย์สาม
เลขเลขสามตัวป้าให้มาหกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามนะครับผมเนาะ
นั่นแหละมีประตูลูกมีประตูแต่มันศูนย์มามีประตูร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ปานนี้
อ๋อ
ปานนี้มั่นใจอ่ะมารู้ว่าเป็นหยังสำมั่นใจศูนย์เนี่ยเพราะว่า ของปานนี้แต่ปานนี้เฮ็ดขึ้นมาต่องวดนะถ้ามีศูนย์ในหกศูนย์มันมีมาสามงวดละมันก็บ่เคยผ่านบ่งวดเลยเนาะ
ครับผมแมนครับผม
มีศูนย์หาแล้วก็มาศูนย์หกน่ะมันสิศูนย์หยังละงวดเนี่ยมัน
ศูนย์สี่บ่เดี๋ยวป้า
เราเรางวดที่งวดที่แล้วมันก็ มันก็ มันก็มีอันเก่าอยู่หาตัว
<laughs> ครับผมแมนอยู่ครับผมเห็นอยู่ครับ
มัน เราเรางวดมันผ่านที่ว่ามันออกสี่หนึ่งเจ็ดแม่ประหัตตอนนี้ก็บอกประหัตว่าหวยขึ้นมาแบบนี้โตเก้าประหัตเห็นบอกออกสี่หนึ่งเจ็ดตกสามโตเลยอ่ะ
ครับผมแมนอยู่ครับผมป้า
เพราะว่ามันออกแต่มันเฮ็ดหนาแต่งวดนั้นมันออกมางวดนี้มันมาออกตรงกัน ศูนย์หกโตเนี่ย
ครับผม
บางทีมันสิเข้าสามโต
อืมครับผม
ก็เลยบอกประหัตว่าอ้าวประหัตเลขคือมันตกโตเก่าอ๋อมันออกแต่ลงท้ายมันติดลงท้ายสองหรืออีหลังนี่มันติดตกโตเก่าอย่างนี้น่ะ
ครับผมครับ
เออวัฒนีตัวนี้มันตกโตเก่ามันไม่โตมาอยู่แค่สี่เนาะลูกเนาะ
แม่นครับผมป้าครับ
เออ แล้วทีเนี้ยหวยมันอยู่น้ำนี่หกโตเนี่ยมันจะอยู่โตใดบ่มันติดโตเก่าอยู่หาโต แต่นี่อยากจะหูว่าที่เสือโตเดียวแล้วก็บ่อยากซื้อหลายอย่างนี้นะ
อืม นี่ป้าสาม
แต่ศูนย์สามนี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ป้ามั่นใจข้างบนอยู่ได้ล่ะเพราะว่าปกติมันที่เคยออกข้างหน้าจังสี่คือวังหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดน่ะนะ
ครับผมครับ
ศูนย์เจ็ดนี่เออเพราะว่าศูนย์สามนี่แล้วสิเป็นลางกับบ่ฮู้ว่าสามมันมาอยู่ใต้ยันยันสามมันอยู่ลาง
อืม จากว่าป้ามักศูนย์แห้งจ้ะครับผม
ใช่ลูกมักศูนย์ดีๆมักศูนย์ดีๆได้บ่ว่าลางบ่ว่าบนปากกันกันเล่นก็สิเป็น
มักศูนย์กับ กันเรือ เก้าศูนย์บ่ป้า
ศูนย์ นี่แหละเล่นลักศูนย์เนี่ยลูก
ครับผมเก้าศูนย์ก็ได้ผลป้าเนาะเห็นมักครับผม
แล้วศูนย์ก็มีประตู
อืมครับผม
เพราะว่าอันที่ส่งไปให้นี่หกตัวนี่มันตรงของป้าอยู่หาตัวนี่บัดนี้มันออกมันออกดีกับอันนี้อีกแล้วล่ะ
ครับผมป้า
มันออกทุกงวดเลย อันงวดที่ว่ามันสัญจรมันก็ออกแปดสามข้างล่างมันออกสามสองข้างล่างกับบนนี้ได้ล่ะออกทั้งล่างทั้งบน
ครับผมป้า
บนนี้มันบ่เกี่ยวกับสัญจรแล้วมันออกดีบนเนี่ย
ครับผม
หวยคนอื่นเขาดอกเนี่ยปานนี้เอามาใส่ของปานนี้เนี่ย
อืมครับผมป้า
อืม แล้วมันใจศูนย์กันพหัสชีวิ่งก็รอบมือสุดท้ายว่ามันสิมาแบบไหนเด้อลูกเด้อ
ครับผมครับ
มีอีกเจ้าหนึ่งให้แม่นคือกันเด้งวดที่แล้วมันให้ศูนย์ไหนหนึ่งมันเป็นเลขปลอม มันเป็นเลขของปลอมแต่มันให้ก่อนมาศูนย์กับหนึ่งนะแต่ปัจจุบันคนเฮาบ่ใส่ใจว่าหวยปลอมปกติของจริงมันให้สี่ของจริงมันบ่เข้าอ่ะ
ครับผม
อันแต่เข้าของปลอมศูนย์กับหนึ่งตอนนี้ก็ซื้อได้ศูนย์หนึ่งหมดที่แล้วเลยล่ะ
อืมครับผม
อืมแต่งวดนี้มันให้ปลอมมาเลยเจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสามที่ป้า
แต่แต่รอมือสุดท้ายมันสิให้ มันให้มันให้สาแห้ง
ครับผมครับ
แต่งวดเจ้านี่แห้งเขาทุกงวดได้ลูก ถ้าสามมาน่ะถ้าศูนย์มาน่ะบ่เหลือเลยศูนย์สาม
ครับผม
แต่ก็บ่ได้อวดบ่ได้คุยดอกเนาะลูกเนาะแต่ว่ามันเฮ็ดไปตามสูตรเนาะลูกเนาะ
อืม แม่นครับผมครับ ครับผมแม่นครับป้า
แต่ป้าที่บ่สนดับดอกบ่บ่สนดับเลยเดี๋ยวนี้บ่ต้องไปสนใจหวยดับเนาะ
<laughs> เออดับดีครับผมป้าครับผม
บ่สนดับดอกบ่สนดับ
ครับผม
ต้องสิเอาหนึ่งหนึ่งคือศูนย์สามศูนย์เจ็ดนี่แหละสองโต
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะป้านะครับผมเนาะ
แต่แม่นบรรดาอีกสิโตเสริมก็คือที่ว่าเก่าศูนย์นี่แหละมันติดมานำเนี่ย
ครับผมป้าครับ ครับขอบคุณอะไรครับผมป้าครับผมครับ
คือตัวเสริมน่ะ จ้าลูก
ครับผมครับสวัสดีครับผมป้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับป้านี่ครับผมเนาะ งวดนี้ป้านี่ก็ให้มาย้ำเป็นโค้งสุดท้ายครับผม เลขหกตัวป้านี่ก็มีเก้าศูนย์หกเจ็ดสามสี่ครับผมเนาะ ป้านี่จับคู่ให้ครับ ป้านี่ว่า ชอบศูนย์มากงวดนี้ครับผมศูนย์บนล่างครับผมเนาะ ป้านี่จับคู่ให้ครับสามเก้า สามศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ครับผมเลขสามตัวครับหกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามครับผมเด้อ เน้นที่สามศูนย์ กับเจ็ดศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับผม เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผม บอกเห็นผมตามในโค้งสุดท้ายของป้านี่ให้แน่กับมือนี้ครับผมเนาะ วันที่ยี่สิบแปดครับผม ตามให้ เอฟ ซี แล้วครับผมเด้อนำไปพิจารณาครับผมเนาะ ถ้าชอบ ก็ตามครับผมบ่ชอบก็ผ่านได้ กระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะร่ำรวยเงินทองครับผมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ